สวัสดีครับนี่คือ insight NEWS อย่าปสดสาววายเสียงแตกถ้านนกุลจะเปิดตัวคบแอฟทักษอรแล้วจะเลิกสนับสนุน เป็นการถกเถียงกันอย่างหนาหูว่าสรุปแล้วนนกุลชานนท์สันตินธรกุลจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้กับเส้นทางสายวายในซีรีส์วายเรื่องแรกหอมกลิ่นความรักที่ออนแอร์มาใกล้โค้งสุดท้ายก่อนจะได้ดูตอนจบกันในโรงภาพยนตร์พร้อมกับแฟนๆในเร็ววันนี้ แต่เรื่องที่เป็นประเด็นกันอยู่และถูกพูดถึงในกลุ่มสาววายว่าถ้าสมมุติว่านนกุลเปิดตัวคบหาดูใจกับแอฟทักษอรพักสุขเจริญจะมีผลต่อซีรีส์และแรงผลักดันของสาววายหรือไม่เพราะต้องยอมรับถ้าเป็นละครทั่วไปจะขึ้นอยู่กับเรตติ้งและกระแสเป็นหลักแต่สำหรับซีรีส์วายนั้นขึ้นอยู่กับกระแสและแรงผลักของสาววายซะเป็นส่วนใหญ่จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าประเด็นนี้เป็นสิ่งที่จับจ้องมากๆแต่เนื่องจากระหว่างทางของการออนแอร์ซีรีส์วายเรื่องดันมีกระแสของหนึ่งในนักแสดงอย่างนนกุลที่รับบทจอมนายเอกมีข่าวลือว่ากำลังปลูกต้นรักกับนักแสดงรุ่นพี่แอฟทักษอรที่หลังจากร่วมงานกันในซีรีส์รีเมคเรื่อง Find Yourself เวอร์ชั่นไทยที่มีชื่อว่าหารักด้วยใจเธอรอออนแอร์เร็วๆนี้ จนทำให้กระแสแรงจับจิ้นกับไบรท์รพีพงษ์ทัพสุวรรณที่รับบทพระเอกเป็นคุณใหญ่ดูแผ่วลงอย่างทันตาเห็นพอย้อนกลับไปในวันที่เปิดตัวว่าทั้งคู่จะมารับบทพระนายนั้นกระแสฮือฮามากจนติด1ใน5ของซีรีส์น่าดูประจำปี 2023 เลยทีเดียว แต่พอมาเจอข่าวแบบนี้ต้องสะดุดทำให้กระแสซีรีส์ลดลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งตามแผนการตลาดทั่วไปสำหรับซีรีส์วายก็คือขายจิ้นและต่อยอดความฟินเกิดกระแสแรงกระเพื่อมที่แฟนคลับมาให้การสนับสนุนและจิ้นฟินกันต่อไปมันคือสูตรสำเร็จสำหรับธุรกิจนี้แต่ในเมื่อสิ่งต้องห้ามที่กระทบกระเทือนจิตใจของสาววายมากที่สุดคือการที่พระนายในเรื่องนั้นใช้ชีวิตจริงมีแฟนและยิ่งถ้าแฟนเป็นผู้หญิงนั้นบอกเลยว่าไม่ต้องไปต่อและพอแค่นี้เพราะบางทีสาววายเมื่อรู้ข่าวอาจจะเทซีรีส์ได้กลางคันระหว่างซีรีส์ออนแอร์ก็ได้ แต่สำหรับหอมกลิ่นความรักมันดำเนินด้วยตัวมันเองรวมถึงการแสดงของนนกุลต้องบอกเลยว่าเขาเริ่มจากการเป็นนักแสดงที่ประกบชายหญิงและเพียงมาสวมคาแรคเตอร์เป็นจอมเขาก็ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีจนทำให้หลายคนเชื่อว่านี่แหละคือจอมรวมไปถึงไบร์ทที่เริ่มจากนักแสดงเช่นกันและมารับบทเป็นคุณใหญ่ก็ทำได้ดีเช่นกัน บวกกับ NC No Children ฉากที่ล่อแหลมเข้าพระเข้านางไม่เหมาะกับเด็กก็ทำได้ดีได้ถึงได้จุใจ แม้จะเกิดในยุคที่ห้ามผู้ชายรักกันแบบเปิดเผยตัวตนซึ่งแฟนคลับบางส่วนนั้น ก็ไม่เลือกที่จะเทซีรีส์เรื่องนี้เพราะมันกลมกล่อมละมุนจิกหมอนตามแบบฉบับที่สาววายต้องการถึงขั้นประกาศกราวว่าอย่าปสดถ้าใครไม่ดูก็ไม่ต้องดู ควรแยกแยะอย่าอินเกินรวมถึงควรแยกให้ออกว่าชีวิตจริงของนักแสดงจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาควรจะชื่นชอบในการแสดงของเขามากกว่าส่วนนอกจอเขาจะจิ้นจะหวานจะใกล้ชิดแค่ไหนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งรสนิยมความอินที่อยากให้เขาจิ้นกันจนทะลุจอของสาววายบางคนนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ผิดที่ไปตัดสินจนลืมดูว่าผลงานการแสดงของเขาในซีรีส์ว่ามันดีหรือไม่ ไม่ได้อยากให้เปิดใจแค่เพียงเปิดโอกาสให้กับอาชีพนักแสดงของคนคนนั้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ